ข้อเข่าเสื่อม อาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ปวดสะโพกร้าวลงขา ดูคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขา
เดินก็เหินก็ลำบาก
ค่ะ
ปวดสะโพกปวดหัวเข่า
มันเจ็บมันปวดมากๆร้าวลงไป
ค่ะ
ขา
ถ้ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาหรือเป็นข้อเข่าเสื่อมบวมนะคะ หรือมีอาการปวดร้าวลงขานะคะ หรือเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท มีอาการปวดคอบ่าไหล่หรือปวดตามร่างกาย สามารถทานดีบูเน่ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะออมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะว่ามีหลายท่านเลยที่ทานดีบูเน่ไปแล้ว มีอาการดีขึ้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทองอายุเท่าไหร่คะ
จันทองจ้ะ 60 60 66ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้ก็หาหมอ
<chuckles> อืม ค่ะ
ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นนะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งเราก็มันก็ปวดอีกเลยมาดูโทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งยามากิน
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ ดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นนะ
ค่ะ คุณป้าได้ลองทานไป1กล่องแรกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ลองทานไป1กล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าค่อยชั่ว
ใน1กล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณอ้อดีบูลนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับคุณแม่จำปีนะคะ ที่มีปัญหาปวดเข่าค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณแม่ด้วยกันค่ะ ว่าคุณแม่มีอาการยังไงบ้างนะคะ แล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าอาการให้ฟังนะคะ ว่าคุณแม่มีอาการปวดตรงไหนบ้าง
ตอนแรกก็ปวดสะโพกค่ะ ปวดสะโพกปวด
ค่ะ
เดินก็เหินก็ลำบาก
ค่ะ
ปวดสะโพกปวดหัวเข่า
อืม ค่ะ
เดินไปไหนเดินในบ้านก็ ลำบากเสียงหัวเข่าก็ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ค่ะ
ปวดทรมาน ลุกนั่งก็โอยนอนก็โอย
<chuckles>
<laughs> มันปวด
อืม
หนึ่งจน เย็น ตอนกลางคืนก็ปวดเย็นชา
ค่ะ
ก็พอดีก็ลูกเห็นก็เลย ซื้อ ดีบูนมาให้ทาน
ค่ะ
พอทานแล้วก็ ปวดสะโพกปวดหัวเข่านี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เวลาเราเดินเหินอะไรก็สะดวกสบาย เสียงหัวเข่านี่ก็ไม่ได้ยินเสียงที่มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเนาะ
ค่ะ
พอกินแล้วก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ตอนที่ยังไม่ได้กินดีบูนมันปวดอย่างจับใจเลยแหละ
อืม ค่ะ
พอทานดีบูนแล้วก็ดีหายทานเดินเหินอะไรก็สะดวกสบาย ไม่ปวดไม่อะไร
ค่ะนะคะค่ะวันนี้คุณแม่บอกว่าหลังจากทานดีบูนไปนะคะก็รู้สึกว่าตัวเบาสบายขึ้นนะคะไม่ปวดนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาชงดีบูนให้คุณแม่ทานกันเลยตรงนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าดีบูนของแท้กล่องสีเขียวนะคะภายในกล่องมีกี่ซองนะคะแล้วก็สีอะไรนะคะเดี๋ยววันนี้อ้อชงให้คุณแม่ทานเลยนะคะค่ะใน1กล่องของเรานะคะแกะของแท้เลยนะคะค่ะจะมีชนิดผงนะคะเป็นแบบผงเลยเข้มข้นชงทานนะคะ1กล่องจะมี5ซองแบบนี้นะคะเดี๋ยวชงให้คุณแม่ทานวันละ1ซองนะคะหลังอาหารเช้านะคะวันละ1ซองเลยค่ะใส่น้ำนะคะประมาณครึ่งแก้วนะคะแล้วเราก็จะเทนะคะดีบูน1ซองลงไปนะคะเป็นสีเหลืองนะคะอ่อนๆทานง่ายมากนะคะแล้วก็มีรสชาติมีกลิ่นหอมนะคะไม่กลิ่นฉุนนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแม่ได้ลองทานให้ดูเลยตรงนี้นะคะค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ทานเลยค่ะค่ะคุณแม่ทานได้เลยนะคะคุณแม่ทานค่ะคุณแม่ทานเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างคะทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายค่ะ
ค่ะมี
หอมหวาน
หอมหวานรสชาติไม่ขมใช่ไหมคะ
ชาไม่ขมค่ะ
ไม่ขมนะคะค่ะทุกท่านนะคะที่มีปัญหาปวดเข่านะคะเหมือนคุณแม่ค่ะทานดีบูนได้เลยนะคะโทรสั่งซื้อเบอร์โทรที่คุณอ้อนะคะค่ะโชว์อยู่ด้านบนนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อดีบูนค่ะของแท้ 100% เลยนะคะเรามาสัมภาษณ์คุณย่านะคะที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็ปวดข้อเข่านะคะปวดสะโพกร้าวลงขาเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณย่ากันค่ะว่าก่อนทานดีบูนมีอาการปวดอย่างไรบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวให้คุณย่านะคะพูดให้เราฟังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะคุณย่าค่ะก่อนที่จะมาทานดีบูนค่ะมีอาการยังไงบ้างปวดตรงไหนบ้างคะ
มีอาการปวดเข่าแล้วก็ปวดตะโพก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวไหล่ปวดมากนอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนแล้วก็มันก็ปวดไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมันก็ได้มาทานดีบูน
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็รู้สึก กินไปสองซองมันก็
ค่ะ
รู้สึกอาการมันก็ดีขึ้นเข่ามันก็ดีแล้วก็ดังก๊อบแก๊บมันก็หาย
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับดี
ค่ะ แล้วเวลาลุกขึ้นยืนอะไรเงี้ยยืนคล่องไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณย่า
คล่องเดี๋ยวนี้
ล
นั่งลอง
องยืนให้เราดู นะคะ
นั่งแบบนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าลุก
แล้วก็ อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา
ก็ได้
ทำอย่างนี้ก้มอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอาการล้าวอะไรมันก็หายไปเส้นตึงมันก็
อ๋อค่ะ ร้าวลงขา อืม
นี้ไป มันดีมากๆ
ค่ะ
ทานดีมูลอ่ะ
ค่ะ ทานดีบูนไปแล้วนะคะอาการดีขึ้นแต่กล่องแรกเลยไหมคะคุณย่า
จ้า จ้าจ้าทานกล่องแรกมันก็รู้สึกเบาไปหมด
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ะแล้ว
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็ทานอยู่
ค่ะ ทุกท่านนะคะได้ชมวิดีโอแล้วหลายๆท่านนะคะทานดีบูนผงนะคะสูตรเข้มข้นของเราไป แล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยวันนี้นะคะอ้อก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านเลยค่ะว่าทานดีบูนเน่ของเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ กล่องนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะทุกท่านที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนเน่นะคะ กับคุณอ้อโทรเบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะ รับรองค่ะว่าได้ของแท้ 100% อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมโทรมานะคะ